สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่วันนี้ใส่เสื้อ
เมนู
สวยนะวันนี้นะ
อ๋อเสื้อนี่ก็ คุณป้าของหนุ่มแม่ซื้อมาให้จากกรุงเทพมาก่อน
ทักเสื้อก่อนวันนี้ เสื้อกับข้าวเสื้อกับข้าวนี่สีคล้ายกันเลยนะวันนี้นะ
พี่สาว ให้กันเลยนะ
เสื้อนะไม่ใช่ปลาปูโต๊ะนะ
เสื้อ ปูโต๊ะก็ได้
<laughs> เสื้อสวยนะวันนี้
เขาซื้อมาฝากก็ใส่ให้เขาซื้อมาฝาก
เออ
นะ
มา
ทำกุ้ง
ทำอะไรเอ่ยวันนี้
อ๋อวันนี้จี้เพ็กจะมาทำกุ้งผัดตะไคร้นะคะแต่เราทำแบบของคนใต้นะคะผัดตะไคร้ของเราเนี่ยตะไคร้เราหั่น แล้วก็กระเทียม
โอ้เครื่องเยอะนะ
หอมและพริกเม็ดพริกใหญ่สีฟ้าแดงเขีเหลืองเขียวพริกสามสีเนี่ยพริกสามสี นะแล้วก็มีขมิ้นด้วยนะคะบนใต้เราต้องกินขมิ้นใส่ขมิ้นด้วย
อ๋อผัดตะไคร้มีขมิ้นด้วย
มีขมิ้น
นึกถึงเงี้ยผัดจอแร้งเลยใช่ไหม
คล้ายๆจอเล้งเลยแต่วันนี้จะคั่วแห้ง
คล้ายๆเหรอ อ๋อเป็นจอแร้งขลุกขลิก
กว่า คั่วแห้งขลุกขลิกแล้วก็นี่มีใบมะกรูดน้ำตาลทรายน้ำมะขามเปียกน้ำปลา หัวกะทิ เดี๋ยวเราตามมาที่ ครัวร้อนไปครัวร้อนไปหนุ่มมาแล้วเดี๋ยวว่าไม่ชวนอีกนะ
โอเคไปดูกัน
ก่อนอื่นเราต้องมาผัดเครื่องมันนี้ก่อนเดี๋ยวก็ใส่กะทิทีหลัง
ตั้งกระทะให้ร้อน
ใส่น้ำมันลงไปสักนิดสักหน่อย ไม่ต้องเยอะนะ กินน้ำมันน้อยๆ กุ้งผัดตะไคร้ เครื่องพวกนี้ ใส่ลงไปเลย หนึ่ง ตะไคร้ สอง หัวกระเทียมซอยบางๆนะ หัวหอม หอมไทยนะไม่ใช่หอมมาม่านะหอมไทย แล้วก็ที่พริกเหลือง พริกเขียว แล้วก็พริกแดง
พร้อมกันเลยนะ
พอหมดเลย แล้วก็ผัดไว้ก่อน แล้วก็เราซีใส่นี่สักนิดหน่อย ขมิ้นขมิ้นขมิ้น น้ำปลาไปหน่อยนะคะ ให้มันหอมขึ้นมา ทีนี้เราเริ่มใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งได้แล้ว
จี้เพ็กใช้กุ้งอะไรเอ่ย
ให้กุ้งไอ้วันนี้ใช้บ๊วยนะ กุ้งทะเล
กุ้งทะเล
กุ้งใช้บ๊วยตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตัวเล็ก
ส่วนใหญ่เจ๊เพ็กจะกินแต่กุ้งทะเลนะ
ๆ ในกุ้งทะเลบ้านเรากุ้งทะเลเยอะช่วงนี้ โล250 200ซื้อไปกุ้งทะเลกินดีกว่า มันอยู่แบบน่ากินกว่ากุ้งทะเลนะตัวมันขาวขาว แล้วก็เราใส่น้ำตาลเลยนะคะ
อันนี้จะติดหวานหน่อยหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้จะให้ติดหวานหวานหน่อยใช่ไหม
นะ ให้ติดออกหวานหวานนิดๆน้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลปิ๊บไปสักนิดนะ สักนิดหนึ่งให้มันได้ เหนียวเหนียวหอมหอม ทีนี้น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่นิดๆก่อนนะ
ขาดไม่ได้นะ
อันนี้ขาดไม่ได้ ตัวชูโรง กุ้งคั่วไข่ กุ้งคั่วตะไคร้ คั่วแบบคนใต้นะเราต้องติดขมิ้นหน่อยนึง ทำแบบของครึ่งใต้ อร่อย รสปรุงรสหน่อยนึง
ซอสปรุงรสฝาเขียวนะ ประมาณ
สักครึ่งถ้วยเล็กๆเนี่ย หยดน้ำนิดนึงนะคะ กุ้งคั่วไข่ เรียกกุ้งคั่วตะไคร้ ไปไหนเอาใส่หัวกะทิสักหน่อย กุ้งคั่วตะไคร้ กุ้งคั่วตะไคร้
ได้
เสร็จแล้วนะคะ กุ้งคั่วตะไคร้นะคั่วแบบของคนใต้นะ เราต้องใส่ขมิ้นไปด้วยนะ มันจะน่ากินมันจะอร่อยด้วยมันหอม เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากหอมมาก อร่อยจริงเนี่ย
รสชาติเป็นไงครับ
หวานนำนิดนึงเปรี้ยวตาม จะไม่ต้องเค็ม หวาน นำไปนิดนึงนะแล้วก็มีเปรี้ยวนิดๆอร่อยที่มันหอมนะคะมิ้นหอมตะไคร้หอมไปหมดนะ เราคั่วตะไคร้คั่วแบบคนใต้คั่วแบบใส่ขมิ้น คั่วแบบแกงเหลือง อร่อย อย่าให้มันเผ็ดนะเราใช้พริกเม็ดใหญ่เนี่ยกินเล่นได้นะสบาย ไม่ต้องให้มันเผ็ดนะทำแบบนี้ ได้กินเล่นๆได้ไม่ต้องให้เผ็ด
เด็กๆกินได้นะ
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะ คนแก่ก็กินสบาย ใช่ไหม
คนแก่ก็เคี้ยวได้นะ ไม่เหนียว
นี่คนแก่เคี้ยวอยู่คนแก่
เห็นไหมบอกแล้วว่าสีเดียวกับเสื้อ
คือตัวนี้วันนี้เขาบ้านเพื่อนเขาจับงูเหลือมนะตัวเขาบอกสีนี้เลย เหมือนกัน
ไม่เหมือน
เหลือมบ้านเขาหมาหน้าบ้านเขาสีทองอย่างนี้เลยสีทองแบบเสื้อแม่เลยเขาบอก เพื่อนเล่าให้ฟัง
กุ้งตะไคร้
สามรส
สามรส
หวาน
เรียกอันนี้ได้ไหมจอแรงแห้งได้ไหม
เปรี้ยว มันคล้ายกันนะ
จอแล่นแห้งได้ไหม
มันคล้ายกับจอแหร้งแห้งแต่ว่าอันนี้มันผัดตะไคร้แบบเราผัดแบบครึ่งคนใต้นะคะต้องใส่ขมิ้นให้มันเหลืองๆมันหอมเหมือนกับแกงใต้เลย อร่อย
แต่ไม่ใช่แกงนะเป็นผัดนะ
ไม่ใช่แกง เนี่ยเด็กๆก็กินได้นะมันไม่เผ็ดเราใช้พริกเม็ดใหญ่หมด
คลุกคลิกคลุกคลิก
จะไม่เอาเม็ดเล็กวันนี้ไม่ทำเผ็ดวันนี้ นะจะไม่คนเฒ่าคนแก่ได้กินได้
กับข้าวก็ได้กับข้าวก็ได้กับแก้มก็อร่อยนะเนี่ย
กับแก้มจะไปกินแก้มกับอะไรน้ำแก้ควยก็ได้นะ
น้ำมะตูม
สบายสบายน้ำมะตูมเหรอ
น้ำมะตูม
อร่อยเนี่ยใช้พริกอย่างเนี้ยมันก็ไม่เผ็ด ทำตามได้นะคะเด็กๆนะเป็นเมนูที่ง่ายแต่ง่ายตอนนี้กุ้งก็เยอะนะกุ้งทะเลแล้วก็เยอะบ้านเราตอนนี้ เธอมาถึงก็ทำแบบ ไม่ยากเท่าไหร่ เห็นก็เห็นแล้วนะในคลิปอะนะใครชอบก็ อย่าลืมนะคะชอบจี้เพ็กแล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้จี้เพ็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย